สวัสดีครับพี่น้อง แวะแวะ ตอนนี้อยู่อ่าทางเขาอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับผม อ่าสำหรับผู้ใดมานะครับ ผมเที่ยวนะครับ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ แวะ แวะทักทายครับพี่น้องแวะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม เราเที่ยวครับมาเที่ยวครับผมเออครับ ทางเข้าอ่าน้องลงมายัง เป็นไงน้องชอบไหม ใส่สีเหลืองมันเท่ดีมากเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
นะ
เดี๋ยววะเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวค่อยใส่ธีมสีดำ
สีดำเหรอ่ะโอเค
ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดเป็นใส่ธีมสีดำแล้วก็ไลฟ์สดต่อ
ไลฟ์สดต่อเหรออ่าอ่าเพื่อนมาแล้วนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ะเร็วมาถอนถอนต้นแครอทบีบี้แครอทกับเพื่อนเลยอ้าวไป เอาอีกอันหนึ่งไป เอาอีกอันหนึ่งนะน้องน่ะไปเนี่ยเพื่อนไป
ขวา
อะไรอ่ะ เอาอะไรครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> โอ้ยโอ้สุดยอดไปลูกสวัสดีขอบคุณค่าด้วย พี่บัวต้องขอบคุณค่าพี่เขาด้วย พอแล้วพี่
ค่ะ
เอาแค่เป็นคอนเทนต์ เป็นแค่พาเด็กมาเที่ยว
อ่าเอาไปล้างกินได้เลยนะคะ
พ่ออัน
ได้ได้ครับ
อันนี้เอาไปล้างกินได้เลย
เนี่ยพี่เขาใจดีครับ
เรากินกับส้มตำเอาไปอวดแม่ด้วย
เจ้าของรีสอร์ทแถวนี้ ปลูกให้นักท่องเที่ยวครับ
ปลูกให้เฉพาะลูกค้าเลย
เอาไป
เออที่มาเช่า
ใครมาก็สามารถเก็บได้
โอ้ย
เออครับ
เอาไป
แล้วก็กำลัง
รีสอร์ท
เอาไป
ลง radish อยู่อะค่ะ อันนี้
เลดี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าน่าน่าธันวาน่าจะนาทีนะ
ที่ ทันทันค่ะ
ทันใช่ไหม
ลูกกลมๆ แดงๆอะนะค่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่เออ
เพราะว่าอันนี้เพิ่งหมดไปลูกค้าชอบมาเก็บ เก็บไปหมดละ
นี่
อันนี้ก็เลยลงให้ใหม่
อืมดู
เลยลงให้ใหม่
นี่ อ่าถือมาพ่อถือให้
อีกตัวเล็กน่าจะเก็บได้
จะถือเลย
อ่า ถือดีๆอ่าถือ พี่บัวไปยืนไปหน้าพี่บัวแล้วก็ถ่ายพี่บัวนี่
โอ๊ย
เก็บถือดีๆ เอานี่ลงดิ เอานี่ เอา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 
แม่ไม่ได้ดูเรีย
อืมอืมอ๋อโอเคแล้วแค่แค่เนี้ยแค่เนี้ยอ่าถ่ายถ่ายพี่บัว
ต้มกับหมูกระทะต้มกับหมูกระทะก็ได้
ไก่ดอก
หรือจะกินดิบๆก็ได้
แดดแดด
ชอบมากเลยภูเบศครับผมว่าไงครับ หมวกมันติดไหมหมวกเนี่ย
ธรรมชาติ
หึ
ธรรมชาติบนเขา
โอ้ดีทำงานทำงานก็มีแต่ลูกน้องเยอะ นี่เยอะเยอะ
พอได้มาอย่างนี้พักผ่อนเลยใช่ไหมคะ ผ่อนคลาย
ไม่อยากกลับครับ กลับต่างจังกลับบ้านก็เหมือนกันไม่อยากกลับ
อยู่ชลบุรีเหรอคะ
มีแต่ ชลบุรีครับ น้อยที่ผมจะหยุด
อ๋อ ก็เดินทางมาไกลอยู่
ไปนี่ผมไปรับเด็กๆที่หนองบัวลำพูแล้วก็มาเนี่ย
เมารถเกือบตาย
อ๋อ ตุ๊กไปไปนู่นด้วย
ใช่
แล้วก็กลับมานี่
ผมขับรถประจำ
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ อะไรนะคะ
นี่ถ่าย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 พี่เขา
ดึงตรงคนโคนต้นนะคะ
นี่พี่เขาถ่ายนี่ถ่ายดีถ่ายดีเออ
อืม อ่ะถ่ายเยอะๆจะได้สวย
น้องก็จะได้
น
ที่นี่นะไม่ใช่โน่นนะ
ี่
ทำไมพี่เขาหลกได้แต่อันหัวใหญ่
เราต้องถ่าย โอเคพอแล้วกดแค่นี้อ่าสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจครับ
ไง
<laughs> นี่พี่
อุ้ย
อยากให้เด็กๆมาอย่างนี้แหละผมอ่ะ
ได้แล้ว
ไหนพี่บัว
ชอบไหม อันนี้ อันนี้อันนี้ยังไม่โต
อันนี้ไม่โต
อ่า อันนี้ยังไม่โต
นี่
เราต้องเลือกต้นที่ใหญ่ๆเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เขา
เราต้องเลือกอุ้ย
เนี่ยพี่ก็ถอน
หลุดเลยเห็นไหม
อ่า นี่
นี่ยังหลุดเลยเห็นไหม
นี่ครับ พาเด็กๆหา ต้นแครอทครับ
แครอท baby แครอทอะค่ะ
baby แครอท
ค่ะ
โอ้โห ที่เขาไปทำผักอบกรอบด้วยเหรอพี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เหรอ
ที่เขาเอาไปกินคู่กับส้มตำอ่ะ
เออ นี่เขารู้ดี
<laughs>
ไอ้เอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วลูก
มันไม่ออกอ่ะ
น้อง เอาแค่นั้นพอ เรามาดูพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนึงอันนึง
เอาอันหนึ่งพอแล้วนะ เอาไว้ให้เพื่อนด้วย เผื่อเพื่อนอนาคตเพื่อนนักเที่ยวมา
ถอนได้เลยค่ะ ถอนได้เลย
น้องเอาไปกินนิดเดียว เอาไปชิมนิดเดียวพอ
ถอนได้ เอาไปเอาไปล้างแล้วกินกรอบๆมันจะออกหวานๆเอ้ย
อืม
ไม่กิน
อ่าพอไหนของน้องได้เท่าไหร่ดูดิ น้องได้เยอะไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหน อะไร
ห้า
อ่า ถือไว้ไปให้ยายเพลงดู พี่บัวได้กี่อัน
เอาหนึ่งอัน
อ่า พี่บัวได้ไหม
นี่
เออ นี่เดี๋ยวพ่อดูดิเอ้ย
แม่นต้นมันสิ
เออ ไม่รู้พ่อไม่รู้นี่ครับ
นี่ต้นแบบนี้
เออ แบบนี้วะอืมเออ น้องเดี๋ยวพื้นมันแน่น อ๋อ
อันนี้เพิ่งหว่านปุ๋ยไป
เหรอพี่ สวยดีนะ
ลูกค้าชอบอะค่ะ
พี่บัว
บางทีแบบ
นี่ครับ
อุ้ย
ได้แล้วครับ ต้น baby แครอท
หนูอยากกินส้มตำ
อยากกินส้มตำอ่าสั่งข้างนอกมาค่ะ
แล้วพี่เขามีขายไหมล่ะ มีไหมพี่ เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยสั่งพี่เขาก็ได้สั่งตอนเย็น
ได้ค่ะ
นั่นไงน้อง
อ้าว เพื่อนมาแล้วนะ เพื่อนมาแล้ว
เตี้ยแท้
ตัวแสบ
อืม
ไปตัว
น้องยัง น้องยังเด็กอยู่
น้องทนมากเลยนะน้องอ่ะ
น้องสนมาก
เอาไม่ได้เลยอยู่อย่างเดียว
ตรงไหนเห็นตรงไหนว่างแปะหมด
อืมทำอะไร
จะง่ายพ่อไง
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ดียัง
จะเขียนคิ้วให้พ่อด้วย
เหรออืมคิ้วมันน้อยอืมอืม
โอ้ย
อืมสวยยัง
โอ้ยยังยังยังเดี๋ยวทำไมคิ้วมันไม่เท่ากันเลยวะเออโอ้ยคิ้วไม่เท่ากันเดี๋ยวไม่เป็นไรจะปัดคิ้วแล้วนะ